ช่างดังเถอะโอเคพร้อมเนาะ โอเค อ่ะพี่พีจ๋าวันนี้ได้มาร่วมงานมีร้องเพลงเดินแฟชั่นด้วยเป็นยังไงบ้างเออ
โอ้ดีใจมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ โอ้โหไม่ค่อยร้องที่ไหนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแฟชั่น
อืมอืมอืม
ซ้อมนานไหมคะ
ซ้อมนานครับผมประมาณโหเกือบ10 รอบครับ
อ่า
ครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาเลย
เออทางลูกค้าก็แบบอยากให้ร้องเพลงนี้อยากให้ร้องแบบมีแบบ upbeat สนุกสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเพลงนี้ก็น่าสนใจดีแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราร้องเพลงนี้ได้เราก็ร้องเพลงอะไรก็ได้แหละ
คือฮาสนั่นทวิตเตอร์มากเลยกับโชว์วันนี้
เออ เพราะครับผมก็ดีใจมากๆครับที่แบบเหมือนพี่ๆทุกคนให้การ support เรามากครับผมดีใจมากๆครับ
อ่า
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นแล้วคือแบบเหมือนหนูมาแบบ last minute มากเลยหมายความว่าแบบด้านหลังเวทีอะไรเงี้ยผมแล้วแบบคือวิ่งมาถึงปุ๊บแบบยืนแล้วก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยผมตกใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็รู้สึกว่าสนุกดี
อืมอ่ะอันนี้ล่าสุดไปคอนเสิร์ตมาเป็นยังไงบ้างเออ
กลับมาจากญี่ปุ่นยังไงบ้างคะพี่คะ
คอนเสิร์ตญี่ปุ่น
Summer Sonic เป็นยังไงบ้าง
ก็แต่งตัวธรรมดา
โอ
ไม่
้
ธรรมดาแล้วใช่ไหม
ไม่ก็แบบว่าเรารู้สึกว่าพอมันเป็นโชว์อะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบมีลูกเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบปัดไหล่นิดหน่อย
อ่า
แต่วันนี้เรียบร้อยวันนี้เรียบร้อย
อันนี้เรียบร้อยเอออย่างชุดเราได้มีการออกแบบด้วยไหมหมายถึงว่ามีการเลือกเองด้วยไหม
ครับก็ที่จริงเหมือนทุกๆชุดที่ในทุกๆงานอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีการคุยกับสไตลิสต์ตลอดว่าจริงๆเราอยากได้ไปใน direction ไหนใน way ไหนอะไรเงี้ยครับผมเราก็จะทำการบ้านกันตลอดว่าจริงๆแล้วคนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ธีมมันคือ Summer Sonic ใช่ไหม Summer มันร้อนไงเดี๋ยวพวกเรากลัวว่าเราเล่นแล้วเราจะร้อน
เหงื่อแตกอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างแฟนๆตอบรับช่วยกันร้องเพลงเยอะไหม
โหดีใจมากๆครับผมเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ไม่เคยได้เจอเหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบแฟนๆแบบ international fan อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีโอกาสได้ไปเจอเขาเลยค่ะเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่เราได้มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ได้เจอพวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เขาน่ารักมากๆพี่รู้สึกว่าแบบด้วยมาตรการของเขาอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เขาไม่สามารถแบบออกเสียงได้หรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบเรารู้สึกถึงพลังงานที่เขาส่งให้เราเลยแม้เขาจะไม่ได้แบบกรี๊ดหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับแต่เรารู้สึกได้ว่าแบบ เออเขาดีใจที่เรามาแล้วเราก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเขา
อย่างบิวกิ้นเขาแบบว่าแอบงงนิดนึงกับการที่แบบได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วเราเหรอคะตกใจไหมคะ
เราก็มีช็อกบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็ตกใจเหมือนกันที่แบบ มันไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบทุกคนแบบ
จะมีเสียงกรี๊ดเนาะ
กรี๊ดกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆเหมือนแบบเขาก็รอเราเหมือนกันว่าเราอ่ะจะอยากให้เขาทำอะไรหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะโบกมือหรืออะไรเขาก็ให้แบบคือเหมือนเขาก็ส่ง กลับมาแบบเต็มที่เลยบางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กับ moment ประทับใจบ้างดีกว่า moment ประทับใจกับคอนเสิร์ตนี้เออ
กับคอนเสิร์ตหรือกับพี่กิ้นน่ะ
โอ้ยพี่กิ้นดีกว่าพี่กิ้นดีกว่าเออเป็นไงเห็นมีโชว์คง
ไม่ประทับใจหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับพีด้วยมันทำให้พีได้แบบได้ไปลองอะไรใหม่ๆได้ให้ได้ explore อะไรใหม่ๆด้วยเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปีหน้าเขาจะชวนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเออการที่เราไปครั้งนี้เราได้อะไรกลับมาเยอะมากเลยครับ
เราถือว่าแบบประสบความสำเร็จไหมคะพี่ขาพอไปกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ที่จริงรู้สึกว่าเอาจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่โชคดีมากกว่าครับผมที่
ความรู้สึก
ได้เจอแฟนๆที่น่ารักขนาดนี้ได้มีพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นความทรงจำที่ดีของ
เลยก็ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งอย่างตอนก่อนขึ้นเราตื่นเต้นขนาดไหนเห็นบอกว่าตื่นเต้นมากใช่ไหมพอพี่เขาก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นกันมากครับผมเพราะว่าที่จริงแบบเหมือนตารางการซ้อมหรือต่างๆเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบว่าแน่นๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วมันทำให้แบบก่อนที่จะบินอะไรเงี้ยเรายังซ้อมกันอยู่เลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบเออก็กดดันเหมือนกันแต่ว่าพอมันผ่านมาได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เราได้สอนเราหรือทำให้เราแบบได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ
อยากได้คุยกับ
อะไรนะครับ ก็ยังไม่ชินครับเวทีวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับผมตอนนี้ข้างในก็คือแตกเหงื่อแตกมากครับ
อ่ะรางวัลล่าสุดค่ะที่ Korea เป็นไงคะเราคว้ารางวัลอะไรยังไงบ้างคะพี่บี
ครับผม เป็นรางวัลOutstanding Asian Star Prize นะครับผมสำหรับเมืองไทยครับก็ที่จริงรู้สึกว่าเป็นรางวัลที่แบบพี่รู้สึกว่าเออพี่ดีใจมากๆที่พี่ได้รับสิ่งนี้แล้วก็ถ้าขอบคุณอยากขอบคุณSeoul International Drama Award ด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติพี่แล้วก็ให้พี่ได้รับรางวัลนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆด้วยที่สำหรับผลโหวตต่างๆที่ช่วยโหวตกันให้พี่ได้รางวัลนี้ครับ
มันเป็นปีที่สองแล้วป่ะ
เป็นปีที่2ครับผมปีแรกก็ได้รางวัลเป็น Asian Star Prize ครับผมปีนี้ก็จะเป็น Outstanding Star Prize ครับ
เป็นไงบ้างกับแฟนๆที่แบบตอบรับที่อยู่ตลอดเลยไม่ว่าจะไปที่ไหน
ดีใจดีใจมากๆครับผมเพราะรู้สึกว่าไม่ว่ามันเวลาจะผ่านมาซีรีส์จะจบแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แฟนๆก็ยังให้การ support แล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับไม่ใช่พี่อย่างเดียวหมายถึงบิวกิ้นด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
แล้วพอกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วมี plan จะไปไหนกันอีกไหมคะแบบเดินทางไปแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆนี้
ไปด้วยกันหรือเปล่าคะ ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันหรือไปคนเดียวเดี๋ยวรอติดตามนะ
ก็คือมี plan แล้ว
ก็ที่จริงมี plan ครับภายในเดือนนี้ครับ
แอบบอกได้ไหมคะว่าเป็น meeting หรือเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นอะไรยังไง
เดี๋ยวบอกว่ามันไม่เซอร์ไพรส์
อ่า งั้นถามถึงซิงเกิลเราบ้างเมื่อไหร่จะปล่อยเอ่ยจ๊ะ
ก็ เร็วๆนี้ครับผม
เดี๋ยวนี้บอกงานอีกแล้ว
ใช้คำว่าเร็วๆนี้ก็ คิดว่าประมาณนะครับประมาณน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าครับผม คิดว่าน่าจะเสร็จครับทุกอย่างครับแล้วก็น่าจะได้ฟังเพลงกันครับผม
อย่างเพลงแบบเพลงใหม่จะเป็นยังไงคะพี่ขาแฟนๆต้องแบบว่าคาดหวังกดดันบ้างไหมเอ่ย
ก็จะแบบว่า
ยิ่งกว่าเดิมไหม
จะว้าวเหมือนเดิมไหม
เราคาดหวังให้มันว้าวกว่าเดิมมา
เออ
ก็ไม่แต่ต้องคาดหวังให้มันเราขึ้นเรื่อย
อยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแหละครับผมก็อยากที่จริงอยากจะทำให้ผลงานทุกๆผลงานมันดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมก็จะว้าวกว่าเดิมไหมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับผม ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขออินเสิร์ต